สนับสนุนโดยเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ มีวิตามิน บี หก และ บี สิบสอง สูง
กลับมาถึงช่วงนี้ครับกับการมอบโชคให้กับแฟนรายการดีใจจังนะฮะกับช่วง เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ใจดีปลดหนี้เกษตรกรครับกติกาง่ายๆเพียงให้คุณผู้ชมส่งฝา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ เขียนชื่อนามสกุลที่อยู่พร้อมกับเบอร์โทรศัพท์ด้วยลายมือของคุณเองเท่านั้นย้ำนะครับห้ามถ่ายเอกสารหรือพิมพ์มาเด็ดขาดนะฮะและอย่าลืมระบุข้อความว่าวิตามิน บี หก และ บี สิบสอง สูงด้วยลายมือเพียงเท่านี้คุณก็สามารถร่วมลุ้นรางวัลกว่า หกแสน บาทครับทีนี้เรามาดูกันนะฮะว่าโชคสามชั้นมีอะไรกันบ้างครับโชคชั้นที่หนึ่งครับบัญชีเงินฝากธกส หกพัน บาทจับแจกทุกวันศุกร์สองรางวัลครับโชคชั้นที่สองบัญชีเงินฝากธกส สองหมื่น บาทพร้อมกิฟต์เซ็ตสิบรางวัลจับแจกศุกร์สุดท้ายของเดือนครับส่วนโชคใหญ่ชั้นที่สามนะฮะเราแจกในวันศุกร์สุดท้ายของเดือนตุลาคมนะครับแจกบัญชีเงินฝากธกส หนึ่งแสน บาทรถจักรยานยนต์ Yamaha ที ที เอ็กซ์ ห้า คัน กิฟต์เซ็ตอีกสิบรางวัลนะฮะรวมมูลค่า หกแสน บาทรางวัลใหญ่แบบนี้ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แจกเพื่อปลดหนี้ให้พี่น้องชาวเกษตรกรทั่วเมืองไทยเลยครับและยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับทุกฝั่งทุกท่านที่ส่งเข้ามานะครับจะถูกส่งไปลุ้นอภิมหาโชคครั้งใหญ่กับรายการรวยแหลกแจกสถานฟ้าหนึ่งร้อยยี่สิบล้านกับ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีห้าอีกด้วยนะฮะเราแจกแหลกกว่า ห้าหมื่น รางวัลติดต่อกันนาน สิบ เดือนครับผมรวมมูลค่ามากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาทนะครับเดือนสุดท้ายทุกฝาที่ส่งเข้ามายังมีสิทธิ์ลุ้นแจ็คพอตสถานฟ้า ยี่สิบ ล้านบาทรวยกันไปเลยครับสองท่านท่านละ สิบ ล้านบาทรีบส่งกันเข้ามาเยอะๆนะครับส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มากเริ่มส่งฝาได้ตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เริ่มจับรางวัลครั้งแรกวันที่ ห้า ตุลาคมนี้นะครับรวยกว่า สิบ ล้านบาทตลอด สิบ เดือนส่วนร้านค้านะครับก็ไม่ต้องน้อยใจไปเพราะว่า เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แจกโชคร้านค้า ห้าสิบ ล้านปีสองนะครับแค่ร้านค้าต่างๆเนี่ยซื้อ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ จำนวนหนึ่งลังรับเลยครับคูปองหนึ่งใบซึ่งจะมีบรรจุในลัง เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับทุกลังเลยต้องขอบอกก่อนนะครับว่าคูปองมีรางวัลทุกใบนะครับลุ้นได้ดังนี้ฮะมาฟังกันดีๆนะครับรางวัลแรกนะครับเป็นมอเตอร์ไซค์ Yamaha ที ที เอ็กซ์ ห้าสิบ คันครับผมรางวัลที่สองนะครับเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ จำนวน สิบ ขวดครับรางวัลที่สามครับเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ จำนวน ห้า ขวดครับรางวัลที่สี่เครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ จำนวน หนึ่ง ขวดและสะสมครบ สี่ ใบแลกฟรีเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ จำนวน หนึ่ง ขวดครับย้ำมีของรางวัลทุกลังนะครับรวมมูลค่าของรางวัลกว่า ห้าสิบ ล้านบาทเริ่มตั้งแต่วันนี้ถึงธันวาคมศกนี้ครับและตอนนี้นะครับถึงเวลาแล้วนะฮะที่เราจะมาจับโชคนะครับมอบโชคให้กับแฟนๆรายการทางบ้านนะฮะเป็นบัญชีเงินฝากธกส หกพัน บาทนะฮะเชิญพี่โกยหน่อยครับมามาโกยฝากันนะฮะ พร้อมนะฮะ ถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม โอ้เอาละฮะโกยเยอะๆครับโกยเยอะๆอ้าวหนึ่งฝาได้แล้วฮะอยู่ในมือตาแล้วหนึ่งฝา อ้าวโอเคครับฝาที่สองได้แล้วโอเคครับขอบคุณมากนะฮะมาทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าผู้โชคดีท่านแรกจะเป็นใครนะครับ รบกวนพี่กวยช่วย แหม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นี่เขาใจดีจริงๆเลยนะฮะจับแจกทุกสัปดาห์จริงๆนะฮะกับเงิน หกพัน บาทนะครับมา ตอนนี้รายชื่ออยู่ในมือของผมแล้วนะครับผู้ที่จะได้รับบัญชีเงินฝากธกส หกพัน บาท ได้แก่คุณ เวียงชัยดวงจันทร์นะครับจากจังหวัดหนองบัวลำพูนะฮะกติกานะครับเขียนชื่อนามสกุลที่อยู่พร้อมกับเบอร์โทรศัพท์นะครับแล้วข้อความมีชื่อว่าวิตามิน บี หก และ บี สิบสอง สูงนะฮะส่งมาถูกต้องตามกติกาแบบนี้นะครับรับไปเลยครับบัญชีเงินฝากธกส หกพัน บาทจาก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ เลยครับ ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีท่านแรกด้วยนะครับที่ได้รับบัญชีเงินฝากธกส หกพัน บาทไปนะครับทีนี้เรามาดูผู้โชคดีท่านที่สองกันนะฮะอ่ะรบกวนพี่โกยครับแกะรายชื่อให้ผมหน่อยนะฮะมา อีกหนึ่งท่านนะครับที่จะได้รับบัญชีเงินฝากธกส หกพัน บาทจาก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ไปนะครับ ได้แก่คุณ นาตยากล่อมจิตจากจังหวัดอ่างทองนะครับเขียนชื่อนามสกุลที่อยู่พร้อมกับเบอร์โทรศัพท์นะครับแล้วมีข้อความว่าวิตามิน บี หก และ บี สิบสอง สูงด้วยลายมือของคุณนะครับถูกกติกาแบบนี้รับไปเลยครับบัญชีเงินฝากธกส หกพัน บาทจาก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ และวันนี้นะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีทั้งสองท่านนะครับที่ได้รับบัญชีเงินฝากธกส หกพัน บาทไปนะครับคุณผู้ชมท่านใดนะครับอยากจะเป็นผู้โชคดีแบบนี้บ้างง่ายๆครับเพียงแค่ส่งฝา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ เขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ด้วยลายมือเท่านั้นนะครับย้ำนะครับห้ามถ่ายเอกสารหรือพิมพ์มาเด็ดขาดนะฮะและอย่าลืมระบุข้อความว่าวิตามิน บี หก และ บี สิบสอง สูงส่งมาที่ตู้ปนสองสี่แปดปนสพระโขนงกรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะจ๊ะอย่าลืมดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับเพราะนอกจากจะช่วยเติมความสดชื่นเติมพลังให้กับร่างกายของเราแล้วนะครับ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ยังมีวิตามิน บี หก และ บี สิบสอง สูงมีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับวิตามิน บี หก นะครับช่วยสร้างภูมิต้านทานสร้างเม็ดเลือดแดงนะครับส่วนวิตามิน บี สิบสอง ครับช่วยบำรุงสมองระบบประสาทนั่นเองดื่มทั้งทีสูงและดีต้อง เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ รสชาติเข้มข้นมากกว่าใครแน่นอนวันนี้ต้องขอขอบคุณครับเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ชีวิตไม่มีลิมิตครับศุกร์หน้านะครับใครจะเป็นผู้โชคดีแบบนี้นะครับไม่แน่อาจจะเป็นคุณผู้ชมทางบ้านก็ได้รีบๆส่งฝา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ กันเข้ามาเยอะๆนะครับยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มากครับแล้วที่สำคัญนะฮะรางวัลใหญ่อีกมากมายรอคุณผู้ชมอยู่ครับส่งกันเข้ามาเยอะๆครับ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ใจดีปลดหนี้เกษตรกร
สนับสนุนโดยเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ มีวิตามิน บี หก และ บี สิบสอง สูง